สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกระซิบบอกเล่ามาพร้อมกับน้องเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะคะ สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์กันเลยทีเดียวนะคะคันนี้แม็กหล่อๆค่ะทุกท่านแม็กขอบสิบแปดนะคะ หล่อมากค่ะแม็กนะคะทุกท่านสวยค่ะ มิตซูบิชิ สตาด้านะคะ รถยนต์ปี สองพัน ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี เทอร์โบดีเซลโรงงานนะคะ นี่เป็นภายในค่ะ เกียร์ออโต้ไม่อืด รถเครื่องดีไม่หลวมไม่ไอ ขับดีมีกำลังค่ะ ขนของได้สบายนะคะ ภายในกว้างๆใช้งานกันได้ปกติเป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ ขับสะดวกคล่องตัวค่ะทุกท่านพวงมาลัยเป็น power นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าภายในโดยรวมยังสวยงามตามรูปเลยนะคะ ใส่สัมภาระในแคปก็ได้ค่ะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะ รถบ้านแท้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำ ภาษีเต็มด้วยค่ะ เจ้าของเดิมดูแลไว้อย่างดีนะคะ ส่งต่อไปตอนนี้ก็เพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ไปใช้งานนะคะ ราคาเบาๆขับเกียร์ธรรมดาไม่คล่องนะคะ คันนี้เลยค่ะ มาสำหรับท่านโดยเฉพาะนะคะ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ สองจุดแปด ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ มีเล่มเอกสารครบนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้คือขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ สนใจไปทดลองขับก่อนได้นะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติม เน้นโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดหมายกันล่วงหน้าด้วยนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูไปทดลองขับกันนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ